When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ครูให้นักเรียนทำ1กับ2จงหาครนของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อย่อย ในข้อหนึ่ง ยกขึ้นมาเป็นข้อตัวอย่างนะคะ38และ57นักเรียนจะเห็นว่าเวลาครูลอกโจทย์ครูลอกยาวเลย เพราะนี้มันมีข้อย่อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำเป็นข้อย่อยเนี่ยนักเรียนก็จะมีคำสั่ง คุมเอาไว้เป็นคำสั่งเดียวของข้อใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าครูจะอ่านจริงก็บอกจงหาครนของจำนวนข้อ1 37กับ50 38กับ57จงหาครนของจำนวนข้อ2เพราะเขาบอกของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็จะมาขึ้นจงหาครนของข้อ1นั่นเองจำนวนของต่อไปนี้ข้อแรกคือ38กับ57นะคะ อ่ะเราก็จะเลือกวิธีการหาครนนักเรียนก็แล้วแต่อาจจะเลือกวิธีการใดก็ได้ นะคะ มีเพื่อนถามว่าการบ้านทำที่ไหน นี่ครูกล่าวเฉพาะนักเรียนปลายทางไกลกังวลนะคะ นักเรียนปลายทางอื่นๆก็ตามข้อตกลงของอาจารย์ผู้สอนนะคะ พอดีเพื่อนเอามาถามในข้อตกลงของครู นะ จริงๆแล้วในข้อตกลงของครูที่เป็นนักเรียนปลายทางแล้วก็นักเรียนที่เรียนในห้องของไกลกังวลครูได้แจกรายละเอียดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรถามก็จะตอบแต่บอกว่าคำตอบนี้เป็นของเฉพาะนักเรียนไกลกังวลเท่านั้นนะคะนักเรียนปลายทางอื่นๆไม่ต้องปฏิบัติตามครูนะคะ ปฏิบัติตามข้อตกลงของอาจารย์ท่านที่สอนตามนักเรียนปลายทางอื่นๆนะคะ ของนักเรียนไกลกังวล นะคะ โจทย์ถ้าเป็นตัวอย่างก็ทำในสมุดงาน แต่ถ้าที่เหลือเป็นการบ้านที่ต้องทำนักเรียนจะใช้โจทย์จากหนังสือนะคะ แล้วก็จะทำลงในกระดาษ นะ ตามข้อตกลงตามที่ครูบอกว่า ครูไม่ได้ประจำการที่นี่เพราะฉะนั้นครูต้องเอางานของนักเรียนไปตรวจที่อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะปฏิบัติตามนี้นะคะเอาละกลับมางานตรงนี้ต่อนะคะ เราก็จะหาวิธีการตามตัวอย่างครูเลือกใช้การแยกตัวประกอบ นะคะวิธีการครูใช้การแยกตัวประกอบนักเรียนอาจจะเลือกการตั้งหาร การหาพหุคูณแต่ในกรณีถ้าตัวเลขมากๆเราอาจจะเลือกการแยกตัวประกอบกับการตั้งหารเป็นหลัก เพราะว่าบางทีพหุคูณของ38ตัวแรก38ตัวต่อไป จะเป็นอะไรตัวต่อไปจะเป็นอะไรเลขมันจะเยอะถูกไหมคะ เพราะนั้นเราก็จะนิยมใช้วิธีที่2กับ3ต่อไป57มาพิจารณาตัวนี้นะคะ ครูไม่เลือกการตั้งหารเพราะนักเรียนจะเห็นว่าตัวหารร่วมระหว่าง38กับ57คือ19 19เท่านั้นที่จะไปหารทั้ง38และ57 ลงตัว ซึ่งสูตรการคูณตัวนี้แนะนำแล้วว่าควรจะท่องให้ได้เพื่อช่วยในการคำนวณให้รวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใช้การแยกตัวประกอบเราจะเห็นชัดกว่า เช่น38เป็นจำนวนคู่2หารลงตัวแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็เลือก2เป็นคูณอยู่กับอะไรพอเริ่มเห็นเลข19นักเรียนจะเริ่มรู้โอ้2คูณกับจำนวนเฉพาะซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นสูตรการคูณที่เรายังท่องไม่ได้ นะคะ เราก็ลอง57เลย57เป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้นจำนวนคี่จะหารมันลงตัวเท่านั้น เราก็เริ่มจำนวนคี่ที่ง่ายที่สุดคือ3เผอิญ3ก็ไปหารลงได้19เหมือนกัน เพราะว่าถ้าสูตรการคูณ19 1 19 19 2 38 19 3มันจะเป็น57นะเป็นสูตรการคูณที่ แนะนำไว้ว่าไปพยายามท่องให้ได้ในม.1 เนี่ย นะคะนักเรียนจะได้ ช่วยในการคำนวณที่นักเรียนเรียนพื้นฐานคณิตศาสตร์ขึ้นไปสูงขึ้น นะคะเนื่องจากคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาเรียนนักเรียนต้องใช้พื้นฐานเก่าด้วยช่วยในการคำนวณเนี่ย ต้องมีพื้นฐานเก่าๆมาด้วยถึงจะเรียนต่อกันรู้เรื่องนะคะแต่ถามว่ากฎกติกาจะเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม เป็นวิชาที่เรียนซ้ำๆซากๆเพราะนั้นง่ายที่สุดในบรรดาวิชาอื่นๆ เพราะมันจะเรียนต่อเนื่องแล้วก็เรียนเหมือนเดิม ถูกไหมคะ เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าคณิตศาสตร์นั้นมันจะเป็นกติกาที่ตายตัวแล้วก็เหมือนเดิม นะอ้าวครูมาต่อเพราะฉะนั้นหาคอรนอนะคะคอรนอของ38และ57คือก็จะเลือกตัวที่เหมือนกันมา แล้วก็ตัวที่ไม่เหมือนก็ไปเก็บมา ก็จะกลายเป็น19คูณ6ถูกไหมคะ2กับ3นักเรียนคูณเป็นอยู่แล้ว2 3 6ก็กลายเป็น19คูณ6 19คูณ6ก็ได้ออกมาเป็นก็6ไปคูณก็ได้ใครท่องแม่19ไม่ได้ถูกไหมคะก็6ไปคูณ6 9 6 9 54ทด5 6ไปคูณ1ทดอีก5เป็น11เพราะฉะนั้น เราได้คอรนอก็คือ114ซึ่งเป็นตัวที่น้อยที่สุดที่ทั้ง38ไปหารลงตัวและ57ก็ไปหารลงตัว ครูขออีกข้อหนึ่งนะคะ ไปดูใช้พื้นฐานของข้อ2ครูให้ข้อ2เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ นี่ครูให้ข้อ1ย่อย ใน1ใหญ่เป็นตัวอย่างนะคะมันก็จะเหลืออีกทั้งหมด5ข้อ ข้อย่อย5ข้อนักเรียนก็ไปปฏิบัติดูใช้วิธีการใดก็ได้ต่อไปไปดูข้อ2ข้อ2โจทย์สั่งว่า จงใช้ความรู้เกี่ยวกับคอรนอเพื่อหาผลลัพธ์ นั่นคือนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะ นำไปใช้ประโยชน์ของคอรนอที่จะนำไปใช้ในการคำนวณที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วก็คือเรื่องการบวกกับลบ เศษส่วน เพราะกติกาการบวกลบเศษส่วนนั้นเป็นกติกาที่นักเรียนจะบวกลบที่เศษเมื่อส่วนต้องเท่า เมื่อส่วนต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น พอส่วนต้องเท่ากันเนี่ย ตรงที่ส่วนไม่เท่ากันดำเนินการไม่ได้ในการคำนวณ ต้องจัดการทำส่วนให้เท่าวิธีการทำส่วนให้เท่าหมายถึงหาให้ได้ว่าอะไรเป็นตัวคูณร่วมน้อยหรือเป็นพหุคูณของตัวส่วน15 10 แล้วก็8นั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูชัดเจนอีกทีในเรื่องการเรียนเศษส่วนนะอ้าว นี่ใช้แบบพื้นฐานของช่วงชั้น2มาช่วย นั่นคือนำตัวส่วน15 10 และ8ไปหาคอรนอตัวนี้เลขไม่เยอะครูก็ใช้วิธีการตั้งหาร อะไรมาหารลงตัวอย่างน้อยเป็นตัวร่วมเลือก ครูเลือก2มาก่อนเพราะส่วนใหญ่นักเรียนชอบเลือกตัวแรกๆอ่ะ ตามตัวอย่างครูเลือก2นะคะ เพราะ10เป็นคู่8เป็นคู่เพราะนั้น2หารลงตัว2ก็ไม่หาร15ละเว้นไปไปหารร่วมที่10กับ8ต่อไป นะตอนนี้คี่2ตัวเพราะนั้นก็ดูจำนวนคี่มาเป็นตัวหารร่วม5ก็จะเป็นตัวหารร่วมของ15กับ5ทีนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วก็หาคอรนอเลยเพราะนั้นคอรนอจะออกมาเป็น2คูณ5คูณ3คูณ4 120ขั้นตอนนี้ถ้าจะทำในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนเป็นขั้นตอนที่อยู่ในการคิดคำนวณในเศษกระดาษหรือในกระดาษทด เพื่อหาให้ได้ว่า คอรนอคือเท่าไหร่เพราะนั้นครูก็จะนำไปใช้ในโจทย์แล้วนะคะ เพื่อนบอกเดี๋ยวครับ คอรนอนักเรียนหาเป็นแล้วตัวเลขไม่เยอะด้วย ทั้ง15ทั้ง10ทั้ง8คอรนอตัวนี้เป็นตัว ส่วนที่จะ เอาไปใช้ตามกติกาการบวกลบเศษส่วนก็คือต้องเปลี่ยนแต่งตัวใหม่ของโจทย์ ให้มีส่วนเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันตัวนั้นตัวที่น้อยที่สุดเลยที่จะเห็นแล้วทำให้มันเท่ากันได้ ก็คือคอรนอ ก็คือเลือกตัวที่15ก็ต้องไปหารลง10ก็ต้องไปหารลง8ก็ต้องไปหารลงแล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ เอาแล้วนะไปยัง ไปนะคะโจทย์เป็นอย่างนี้หาคอรนอไว้แล้ว120โจทย์ไม่ได้สั่งนักเรียนหาคอรนอแต่นักเรียนบอก โจทย์สั่งให้นักเรียนว่า นำคอรนอไปช่วยในการคิดผลลัพธ์เพราะนั้นต้องคิดผลลัพธ์ด้วย ครูก็จะเปลี่ยนรูปร่างนักเรียนเขียนเท่ากับต่อได้เลยนะคะแต่ครูขึ้นบรรทัดใหม่เนื่องจากว่าของครูต้องการพื้นที่มากกว่า เศษ7ส่วน15ครูก็เปลี่ยนรูปร่าง แต่งตัวใหม่ให้เศษ7ส่วน15ใช้งานในเรื่องการบวกลบเศษส่วนได้ ครูก็แต่งตัวใหม่เลย7ส่วน15นั้น ครูคูณเข้าไปด้วย8เพื่อให้ ตัวส่วนเท่ากับ120ถามว่า เศษ7คูณด้วย8ส่วนด้วย15คูณด้วย8มีความหมายเดียวกับเศษ7ส่วน15ไหม ความหมายเดียวกันนะคะครูใช้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นตัวเดิมแต่แต่งตัวใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการคิดคำนวณ เนื่องจาก7ส่วน15เป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่ไม่สามารถนำมาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์การบวกลบเศษส่วนได้ ครูจัดแต่งตัวใหม่เลยเศษ7ส่วน15ครูเปลี่ยนรูปเป็น เศษ7คูณด้วย8หารตัวส่วนนะคะตัวส่วนเศษส่วน15คูณด้วย8เป็นตัวเดิมนะแล้วครูก็จัดการแต่งตัวใหม่ตัวอื่นๆเหมือนกัน9ส่วน10ครูแต่งตัวใหม่เพื่อให้มีส่วนเป็น120ตามครน.เพราะนั้นคูณด้วย12ตัวเดิม เปลี่ยนจาก9ส่วน10ซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช้งานไม่ได้ คูณด้วย12ทั้งเศษและส่วนให้ความหมายเป็นตัวเศษส่วน9ตัวส่วน10เหมือนเดิมนะคะเป็นตัวเดิมนะ เศษ5ส่วน8ครูก็ทำแต่งตัวใหม่เหมือนกัน คูณด้วย15ทั้งหมดทั้งเศษทั้งส่วน นี่คือหน้าตาของตัวเลขใหม่ที่จะคำนวณได้56ส่วน120บวกด้วย108ส่วน120ลบด้วย เศษ75ส่วน120นักเรียนจะเห็นว่าจากโจทย์นั้นครูแต่งตัวใหม่ให้เรียบร้อย เพื่อปฏิบัติการคำนวณได้ตามกฎเกณฑ์ของการบวกลบเลขเศษส่วน การบวกลบเลขเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันเท่านั้น จึงจะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ส่วนมาไม่เท่ากันนักเรียนต้องมองลงไปให้ลึก เปลี่ยนรูปร่างแต่งตัวใหม่แต่ความหมายต้องตัวเดิมนะคะ ใช้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยต้องตัวเดิมนะคะ เช่น56ส่วน120มีความหมายเดียวกับเศษ7ส่วน15ต้องเป็นความหมายเดิมเดียวกันแต่รูปร่างหน้าตาของ7ส่วน15ปฏิบัติการคิดคำนวณไม่ได้ตามข้อตกลงบวกลบเศษส่วน เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่จะเอามาช่วยแต่งตัวให้มันใช้งานได้ นะคะ เช่น ตำรวจจะออกรบ ตำรวจไม่ออกรบ ขอโทษที ตำรวจต้อง ออกปฏิบัติงานเช่นตำรวจจราจรก็แล้วกัน ถ้าแต่งตัวนุ่งกางเกงไปกางเกงขาสั้นใส่เสื้ออยู่กับบ้านนั่นต้องออกไปซื้อกับข้าวแล้ว หรือออกไปทานอาหารนอกบ้านหรือไปอะไรที่เขาจะปฏิบัติแต่ถ้าเขาจะต้องออกไปยืนเป่านกหวีด แล้วบอกให้ หยุดตามไฟแดงนักเรียนไม่ใส่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่อะไรทั้งหลายทั้งหมดต้องแต่งตัวใหม่ ที่จะไปปฏิบัติการได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเศษ7ส่วน15ปฏิบัติการคำนวณในการคำนวณเนี่ยไม่ได้เพราะข้อตกลงบอกคุณต้องมีส่วนเท่ากันเท่านั้นนะ คุณถึงจะไปบวกไปลบที่ตัวเศษได้ เพราะฉะนั้นแต่งตัวใหม่เลยเศษ7ส่วน15มีความหมายเดียวกับ56ส่วน120แต่ถามว่าเอ๊ะแต่ละตัวจะแต่งตัวอย่างไรล่ะ เอาอะไรมาแต่งตัวสิ่งที่จะนำมาแต่งตัวคือ ครน.จัดให้ ส่วน15มีส่วนเป็นตัวหนึ่งที่มีความหมายแทนเศษ7ส่วน15ได้ และมีความหมายที่จะไปดำเนินการกับตัวอื่นๆบวกลบได้นั่นเอง มาถึงตรงนี้นักเรียนทำต่อได้หรือยัง ทำต่อเองได้ไหม มีใครคิดว่าจะทำไม่ได้ต้องการให้ครูทำให้เสร็จข้อ มีไหมคะ ไม่มีนะทำได้เองทั้งหมด วิธีการเอาถ้าทำได้เองจะดำเนินการอย่างไรคะในความหมายตรงนี้สัญลักษณ์ตัวนี้หนึ่งต้องทำ ผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ถูกไหม ต้องทำผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะเอาครูไปต่อนิดนึงละกัน เอานักเรียนดูนะคะ56ส่วน120บวกด้วย ผลลบภายในวงเล็บ ผลลบภายในวงเล็บนะคะ108ส่วนด้วย120แล้วก็ลบด้วยอะไรคะ75ส่วนด้วย120นักเรียนต้องทำผลตรงนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้น56ส่วน120เนี่ยยังไม่คำนวณ ก็คิดผลลัพธ์ตรงนี้ก่อนบวกด้วยหาผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาส่วน120แน่นอนเอา108ลบ75เหลือ เท่าไหร่คะ33นะครูได้ยินไม่ถนัดไงว่านักเรียนตอบ33ครูเขียน3ลงไปก่อนแล้วอ้าวแล้วนักเรียนก็เริ่มต่อ นะคะ120ตรงนี้ก็นำมารวมกันได้ นี่คือการคิดต่อ ในกรณีที่มีเครื่องหมายวงเล็บต้องทำผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะเอาละที่เหลือไปทำเองน่าจะทำได้ นะคะเพราะทำตัวอย่างให้ดูหมดแล้ว นะ เอาละค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะที่เหลือไปทำเองนะคะสวัสดีค่ะ